ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆ แถมคุ้ม สอง ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม บอกแอดมินว่ามาจากช่องนี้ แล้วก็รอรับบริการได้เลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้พัดก็มีเรื่องราวดีๆจากทางประเทศไทย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกัน นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิของทางประเทศไทยนั่นเองเนาะซึ่งหลังจากที่ในเมื่อวานนี้เนาะแอดมินได้มีการนำเสนอสนามบินเปิดใหม่ของทางประเทศเขมรไป ก็ได้มี เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านกันเลยเนาะที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกับสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเลย เพราะมันเทียบกันบ่ติดมันห่างกันเป็นร้อยเท่า อันนึงระดับโลก อันนึงระดับล่างเนาะเพิ่นว่า โดยในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมมันก็เทียบกันบ่ติดอีหลีได้เนาะ เพราะว่าในปีนี้นะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามบินสุวรรณภูมิก็คือได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ด้วยการไปติดอันดับโลกตั้งว่าหลากหลายรายการกันเลย เดี๋ยวในมื้อนี้เนาะเพื่อเป็นการยืนยันแอดก็สิรวบรวมเอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ว่าในช่วงแปดเดือนแรกของปีนี้นั้น สนามบินสุวรรณภูมิได้ไปติดอันดับโลกรายการใดแน่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการล่าสุดกันเลยเนาะนั่นก็คือในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง โดยทางด้านสนามบินสุวรรณภูมิเนาะก็ได้ไปติดอันดับหนึ่งสนามบินที่มีสายการบินให้บริการมากที่สุดในโลกแซงหน้าท่าอากาศยานปารีสชาร์ลเดอโก โดยการจัดอันดับในครั้งนี้ก็คือเป็นผลการสำรวจของทางด้านเว็บไซต์ Billion Map ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติและข้อมูลต่างๆ โดยนำเสนอในรูปแบบแผนที่ และเว็บไซต์ Flight Connection ที่เพิ่นได้ทำการสำรวจ สิบเอ็ด สนามบินที่มีสายการบินให้บริการมากที่สุดในโลก ซึ่งการรวบรวมข้อมูลตารางการบินเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนาะ และก็ได้พบว่าสนามบินสุวรรณภูมิได้ไปคว้าอันดับหนึ่งสนามบินที่มีจำนวนสายการบินให้บริการมากที่สุดในโลก โดยทางด้านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของทางประเทศไทยเนาะก็คือมีจำนวนสายการบินเข้ามาให้บริการถึง หนึ่งร้อยสิบสาม สายการบินกันเลยท่านผู้ชม ส่วนอันดับที่สองเนาะนั่นก็คือท่าอากาศยานปารีสซันเดอร์โก มีจำนวนสายการบิน หนึ่งร้อยห้า สายการบินด้วยกัน และต่อมาอันดับที่สามนั่นก็คือท่าอากาศยานดูไบมีจำนวน เก้าสิบเจ็ด สายการบิน และต่อมาอันดับที่สี่นั่นก็คือท่าอากาศยานนานาชาติอิสตันบูลตุรกีเนาะมีจำนวนสายการบินอยู่ที่ เก้าสิบสาม สายการบิน และอันดับที่ห้าท่าอากาศยานโรมลีโอนาร์โด ดาวินชี ฟิมอุมิซูโนจำนวน เก้าสิบสอง สายการบินเนาะ และอันดับที่หกนั่นก็คือท่าอากาศยานมิลาโนมันเป็นซาจำนวน แปดสิบหก สายการบิน และอันดับที่เจ็ดท่าอากาศยานนานาชาติเซี่ยงไฮ้ผู่ตงจำนวน แปดสิบสาม สายการบิน และอันดับที่แปดเนาะท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะจำนวน แปดสิบสาม สายการบิน และมาต่อกันที่อันดับที่เก้าท่าอากาศยานสิงคโปร์ซางงีจำนวน แปดสิบสอง สายการบิน และอันดับที่สิบเนาะอันดับสุดท้ายนั่นก็คือท่าอากาศยานแฟรงก์เฟิร์ตจำนวน แปดสิบ สายการบินนั่นเอง และการจัดอันดับในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีหลายเนาะที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการบินของไทยมีประสิทธิภาพ และเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอีหลี ซึ่งด้วยจำนวนเที่ยวบินที่หนาแน่นที่หลั่งไหลเข้ามาใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิของไทย ชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเมื่อเพิ่นได้เดินทางมาฮอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพิ่นก็ยังตกใจกันเลยเนาะถึงความที่แบบว่าผู้คนหนาแน่นหลายอีหลีในสนามบินดังกล่าว ซึ่งในมื้อนี้แอดก็มีคลิปมายืนยันเนาะท่านผู้ชมนี่บ่ได้จกตาเนาะสนามบินของไทยก็คือสมเป็นระดับโลกอีหลี เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้นำกัน
Wow, guys, if you're coming to Suvarnabhumi Airport, B K K, I don't think I've ever been to a busier airport in the world. My flight is at four A M I'm flying to the Philippines on Cebu Pacific. It's eleven P M right now. I thought I'd get here early. They were telling me that the gate for Cebu Pacific does not even open until one P M So now I have two hours to wait, uh, in this madness, uh, before I can actually check in. Uh, you know, maybe that's common. I've, I've never experienced that anywhere else in the world, but wow. So yeah, just a tip, guys, if you're coming to B K K, and at least if you're flying Cebu Pacific, no reason to get to the airport any earlier than three hours before your departure. This is insane. Yo, I, I've never seen a busier airport in my life.
และนี่แหละท่านผู้ชมก็คือเป็นรายการแรกเนาะที่ทางด้านสนามบินสุวรรณภูมิได้ไปติดอันดับโลก นั่นก็คือเป็นในส่วนของสายการบินที่เข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนหลวงหลายนั่นเอง และต่อมาเนาะพี่น้องเราย้อนกลับไปในช่วงวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทางด้านเว็บไซต์ Skytrax เนาะซึ่งเป็นเว็บไซต์จัดอันดับการให้บริการของสนามบิน เพิ่นก็ได้ทำการประกาศสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า และเพิ่นก็ได้จัดอันดับให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของทางประเทศไทย ติดอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกเนาะ โดยขยับขึ้นมาจากอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก โดยขึ้นมาถึง สิบเก้า อันดับกันเลยจากปีก่อน และนอกจากนี้เนาะสนามบินสุวรรณภูมิก็ยังได้ไปติดอันดับที่ สาม ของโลก สนามบินที่พัฒนาได้ดีที่สุดของโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า และก็ยังบ่ได้หมดเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม สนามบินสุวรรณภูมิก็ยังได้ไปติดอันดับที่ หก ของโลก สนามบินที่ดีที่สุดในหมวดหมู่สนามบินที่สามารถรองรับผู้โดยสาร ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคนต่อปี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย และนอกจากนี้ถ้าเราเล่าย้อนกลับไปในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้ ทางด้านสนามบินสุวรรณภูมิเนาะก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นสนามบินยอดเยี่ยมอันดับที่สอง จากการประกาศผลรางวัลของทางด้านเดิร์ทินอาเซียนนำอีก โดยเป็นรางวัลที่ได้มาจากการลงคะแนนของผู้อ่านนิตยสารเดิร์ทินอาเซียน ซึ่งเป็นนิตยสารการท่องเที่ยวชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการนำเสนอเรื่องราวและข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเดินทางที่มีคุณภาพสูงนั่นเองท่านผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นผลการจัดอันดับที่สนามบินสุวรรณภูมิของทางประเทศไทยได้รับในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พัดได้หยิบยกเอามาฝากมาต้อนทุกท่าน ซึ่งเมื่อเราได้เห็นแล้วก็บ่แปลกใจเนาะพี่น้องที่ทางด้านสนามบินสุวรรณภูมินี่สิไปติดอันดับโลก และเป็นสนามบินที่ชาวโลกยอมรับเพราะนอกจากประเทศไทยจะมีสนามบินที่ใหญ่โตหรูหราแล้ว เพิ่นก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ควบคู่กันไป อย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยว ประชาชน ถนนหนทางที่สะดวกสบาย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือประเทศไทยมีรองรับแล้วเนาะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ละเนาะ ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหา มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีอันใดที่พัดได้เฮ็ดผิดพลาดไป ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นำ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก้าเนาะมีแต่พัดสิขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิป จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อ ในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ